เอาละครับกลับมาสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้นะทีมที่เป็นแชมป์คือทีมสีน้ำเงิน และทีมสีน้ำเงินนะครับมีโอกาสชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์ กำแพงโบนัสวันนี้นะครับที่สีน้ำเงินจะต้องเล่นนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีและรูปร่างที่ดี
ครับผม ครับ เอ้า ว้าว สงสัยจะยาก
ถ้าคุณมีสุขภาพที่ดีรูปร่างคุณจะดีตามไปด้วยนั่นคือการออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะฮะโอเคพร้อมนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area พร้อมไหม สีน้ำเงินพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
สนุกสนานกันใหญ่เลยนะ คุณแดนนี่ครับหัวหน้าทีมทำดีมาตลอด แต่มาพลาดเอากำแพงสำคัญกำแพงนี้ครับ ภาพชัดจะเห็นว่าแม่ตั้งใจมากๆ อาศัยยืนอยู่ในรูที่ยากที่สุดครับ และเมื่อกำแพงมาว่าจะไม่ร่วงน้ำก็ร่วงจนได้ครับ เพราะแขนของพี่เขานั้นกางเกินไปอย่างที่เห็นอย่างนี้แหละครับ เอาเถอะครับ มากำแพงซ่าแล้วถ้าไม่ร่วงน้ำเขาว่ามาไม่ถึงนะครับพี่
นิดเดียวจริงๆนิดเดียวอย่างมากๆเลยนะฮะ
ช่วงล่างก็ไปเอาลงอีกนิดนึง
ถ้าเมื่อกี้พี่แบบว่าบิดนิดนึงอย่างนี้ผมว่าน่าจะได้
มันคิดไม่ทันนั้น
คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
หงายเงือบจมน้ำเลย
แต่ถือว่าทำได้ดีมากนะฮะแต่ยังดีไม่พอนะฮะก็เลยไม่ได้รับ
ครับผม
หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับ โอเคนะครับวันนี้สนุกสนานมากขอบคุณลูกทีมสีแดงนะฮะขอบคุณมากคร
ครับ น้องัซันกับน้องการครับ
บ ขอบคุณหัวหน้าทีมสีแดงนะครับคุณโบ๊ทวิบูลย์นันท์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกทีมสีน้ำเงินนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณหัวหน้าทีมสีน้ำเงินนะครับคุณแดนนี่ศรีพิญโย เก่งมากเก่งมากเก่งมากนะฮะและที่ขาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับสระว่ายน้ำเจดีพูและกาแฟเนเจอร์กิฟต์ คุณผู้ชมท่านใดนะสนใจอยากร่วมเล่นรายการสมัครเข้ามาได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HoleInTheWallThailand ดอท คอม นะครับหรือว่าอยากทราบข้อมูลข่าวสารไปดูได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช HoleInTheWallThailand โอเควันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าหาเข้าไปอีกครับเมื่อแต่ละท่าตั้งใจเจาะรูมาให้ร่วงน้ำกันโดยเฉพาะ เก่งแค่ไหนก็ต้องโดนแล้วเจอกัน